ถ้านายกหนูไม่สั่งผบตรหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือสั่งช่วยราชการ นะนายกหนูก็ต้องเข้าก็ต้องโดนเรื่องละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะ ผมไม่เชื่อว่านายกหนูจะรับเงินรับทองแต่ว่า ประชาชนเขาสงสัยว่าไม่รับเงินก็จริงแต่รับประโยชน์อื่นใดหรือเปล่า นะเพราะนั้นนายกหนูก็ต้องไป รีบตัดสินใจเสียนะครับแล้ววันนี้ รับประกันได้เลยว่าไม่มีรองผบตรคนไหนจะออกมาปกป้องผบตรเพราะรองผบตรทุกคนนั่งกระดิกเท้ารอ เมื่อไหร่กูจะได้รักษาราชการแทนเมื่อไหร่กูจะได้เป็นผบตรแทน ระบบมันเป็นอย่างนี้นะครับส่วนคดีผมผมก็บอกประชาชนแล้วว่าให้ตราหน้าไปเลยว่าผมผิดไว้ก่อนแต่เดี๋ยวผมไปสู้เองแต่วันนี้สิ่งที่ประชาชนเขาต้องการคือทำไมต่อศักดิ์ไม่ออกทำไมโจ๊กออกอ่าแล้วทำไมตำรวจอีกสี่สิบกว่าคนเนี่ยทำไมท่านจะลงพบแล้วทำไมถึงไม่ดำเนินคดีเขาทำไมถึงเลือกดำเนินคดีเฉพาะโจ๊กแค่นี้เองคือประชาชนเขาสงสัยแค่นี้และวันนี้เราคุยกันมาอาทิตย์กว่าแล้วตำรวจเอ่อสี่สิบกว่าคนสองร้อยคนยังทำงานอยู่ตามปกติ